สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนฝึก ท่าฝึกแกนกลางลำตัวแบบสั้นๆนะคะ ก็สำหรับคนที่อยากจะฝึกแกนกลางลำตัวแล้วก็ไม่อยากให้มีแรงตกที่ข้อมือข้อเท้านะคะ วันนี้จะเป็นท่าฝึกในท่านั่งนะคะ ก็นั่งเหยียดขานะคะ สามารถนั่งอยู่บน ถ้านั่งบนพื้นได้ก็นั่งบนเสื่อโยคะแบบนี้นะคะ หรือ นั่งบนเตียง นั่งบนตั่ง ที่เป็นเก้าอี้ยาวๆได้หมดเลยนะคะ สามารถทำบนเตียงได้แต่เตียงอาจจะต้องให้เตียงมัน ไม่ นุ่มมากเกินไปนะคะ ไม่งั้นก้นเราอาจจะบุบลงไปในเตียงนะคะ ถ้านั่งนะคะ เรากระดกข้อเท้าขึ้นนะคะ พยายามเหยียดขา นะคะ ยืดอันนี้ท่าภูเขาในท่านั่งนะคะ ยืดหัวไหล่ให้ตรงกับสะโพกนะคะ แล้วก็เหยียดขาออก สำหรับคนที่หลังขาตึงอาจจะงอเข่าเล็กน้อยนะคะ กระดกข้อเท้าทั้งสองข้างขึ้น แล้วก็เตะจมูกเท้าเท้าด้านในออกไปนะคะ ท่าที่หนึ่งนะคะ จากท่านั่งภูเขานะคะ ชูแขนขึ้นระดับไหล่นะคะ หายใจเข้า หายใจออกเอนตัวไปทางด้านหลังนะคะ จะทำห้ารอบให้ดูนะคะ แต่ว่าถ้าไปฝึกจริงสามารถฝึกจำนวนครั้งตามที่ชอบได้เลยนะคะ อาจจะ ยี่สิบสามสิบ ได้เลยนะคะ เอนไปด้านหลังหายใจออกสอง ตอนเอนไปด้านหลังนะคะ เราไม่โก่งหลัง อกยังยืดไปทางด้านหน้า ยืดไหปลาร้าทั้งสองข้างออกจากกันนะคะ กลับมาตั้งตรงหายใจเข้า เอนไปด้านหลังหายใจออกสาม ตั้งตรงหายใจเข้า เอนไปด้านหลังยังคงกระดกข้อเท้าอยู่นะคะสี่ตั้งตรงหายใจเข้า เอนไปด้านหลังหายใจออกห้า ตั้งตรง ต่อไปเป็นท่านั่งแล้วก็ยกขาขึ้นนะคะ อาจจะเอาหงายฝ่ามือแล้วก็วางไว้ข้างลำตัวอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าวางไว้บนตักก็ได้ หรือจะชูแขนขนานกับหัวไหล่ไปทางด้านหน้านะคะ ลำตัวยืดตรงนะคะ หลังไม่โก่งนะคะ ยืดอกไปทางด้านหน้า ยกขาขวาขึ้นหายใจเข้า ตอนยกขาเนี่ยอาจจะต้องเอนตัวมาทางด้านหลังเล็กน้อยนะคะ วางลงหายใจออก ยกขาซ้ายขึ้นหายใจเข้า วางลงหายใจออกหนึ่ง ยกขวา วาง ยกซ้าย วางสอง ยกขวา วาง ซ้ายเนี่ยตัวต้องเอนมาทางด้านหลัง หลังไม่โก่งนะคะ ยืดอกไปทางด้านหน้า ยืดอกหาหน้าขา ยกขวา ยกซ้ายสี่ ยกขวา ยกซ้าย ห้า อ่า ครบแล้วนะคะ สองท่าสุดท้ายนะคะ ท่าต่อไปอาจจะต้องงอเข่านะคะ งอเข่าแล้วก็ เราจะค้างอยู่ในท่า ท่าโยคะเรียกว่าท่าเรือนะคะหรือว่านาวาสนะนะคะ งอเข่าแล้วก็เอนตัว อันนี้น้ำหนักจะตก ที่ ส้นเท้าเนี่ยน้อยมากเลยนะคะหรือถ้าเกิดว่ากลัวว่าน้ำหนักจะตกที่ส้นเท้าถ้ามือมือข้างนี้ไม่ได้มีอะไรนะคะก็เอามือซ้ายไอ้มือแขนขวาเนี่ยไปช้อนใต้ขาทั้งสองข้างนะคะแล้วก็ยืดอกไปหา ต้นขาแล้วก็ค้างไว้นะคะสามารถค้างไว้เอาเท้าทิ้งลงมาอย่างนี้ก็ได้แต่พยายามยืดอกหาหน้าขานะคะแล้วค้างไว้นับห้า สี่สำหรับคนที่แข็งแรงขึ้นนะคะก็อาจจะเอาขาขนานกับพื้นนะคะ หรือถ้าดีที่สุดก็อาจจะเหยียดขาขึ้นแบบนี้นะคะเราก็สามารถเหยียดแขนได้โดยที่ไม่ต้องเอามือจับที่แขนนะคะก็จะดีที่สุดแต่ทางเลือกน้อยลงมาก็คือเหยียดแขนแล้วก็ขาขนานพื้นหรือเหยียดแขนแล้วขาห้อยลงมานิดหนึ่งแบบนี้นะคะแต่พยายามยืดอกไปนะคะหลังไม่โก่งนะคะ สามารถเอามือเท้าเล็กน้อยได้นะคะ ก็ค้างเอาไว้นะคะ ค้างนับห้าลมหายใจในตำแหน่งที่เราชอบนะคะ ก็สำหรับทางเลือกที่น้อยที่สุดก็คือวางส้นลงนะคะแต่พยายามยกขาข้างที่หักหน่อยก็ดีนะคะอย่าไปน้ำหนักลงที่ส้นนะคะ ท่าสุดท้ายนะคะก้นกลับมานั่งเหยียดขานะคะเป็นท่าบิดเอวค่ะ เราจะบิดเอวซ้ายขวานะคะ เรายังคงอยู่ในท่าเหยียดขา งอเข่าน้อยๆได้กระดกข้อเท้าขึ้นนะคะหายใจเข้ายืด หายใจออกเราจะบิด มือ ไปแตะข้างสะโพกขวา หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกมือไปแตะข้างสะโพกซ้ายอันนี้ถือเป็นหนึ่งรอบนะคะหายใจเข้ากลับมาตรงกลางบิดขวา มือแตะข้างสะโพกขวาหายใจเข้ากลับตรงกลาง บิดซ้าย กลับตรงกลางหายใจเข้า บิดขวา หายใจเข้ากลับตรงกลางบิดซ้ายสามแล้วนะคะกลับตรงกลางหายใจเข้าบิดขวา หายใจเข้ากลับตรงกลาง บิดซ้าย กลับตรงกลาง รอบสุดท้ายค่ะบิดขวา หายใจเข้ากลับตรงกลาง บิดซ้าย กลับตรงกลาง อ่าครบแล้วนะคะก็สำหรับท่าที่ไว้ฝึกแกนกลางลำตัวนะคะ ซึ่ง ท่าแก้ของแกนการฝึกแกนกลางลำตัวก็คือท่าแอดนะคะก็อาจจะเลือกในการเอามือวางจากท่านั่งอย่างนี้นะคะมือวางที่ หน้าขานะคะหรือหงายมือก็ได้หมุนไหล่ไปทางด้านหลังยืดอกไปทางด้านหน้าแล้วเงย เงยคางขึ้นนะคะ ก็จะเป็นท่ายืดทางด้านหน้าค้างเอาไว้สักห้า สี่เงยเท่าที่เราเงยได้นะคะไม่ปวดคอนะคะสาม สอง อันนี้ก้นเราจะบานไปทางด้านหลังนะคะแล้วเราจะ ยืดไปทางด้านหน้าหนึ่ง อ่า ก็วันนี้ครบแล้วนะคะก็ฝากเอาไว้ฝึกด้วยนะคะขอให้หายกลับมาสุขภาพดีเร็วๆนะคะสวัสดีค่ะ